ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้มาพบกับ AN Channel ทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาหาเหรียญ Ethereum ใช่ไหม Ethereum เนาะอ่ะ มาดูอันนี้เขาฟรีนะทุกคน ฟรีฟรีฟรีบอกเลย หนึ่งชั่วโมงมาเคลมได้หนึ่งครั้งนะทุกคน หนึ่งชั่วโมงเคลมได้หนึ่งครั้งอ่ะถูกแล้วที่พูดไปเนาะอ่ะมาดูวิธีการสมัครกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวหืมมันคือเว็บโฆษณาของเขาหรือเปล่าเนาะตอนแรกกดมาที่สามขีดนะทุกคน แล้วกดคำว่า ออกก่อน อ่ะ จากนั้นก็ให้ทุกคนสมัครอะไรให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เข้าได้เลย อ่ะ พอเข้าปุ๊บ เราก็เจอกับหน้านี้นะทุกคน หน้านี้เลย ดูนะ ก็เลื่อนลงมาใช่ป่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น แล้วกดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ คำถามของเขา แล้วเราก็จิ้มไปที่คำตอบเนาะ อ่ะ จิ้มไปเลย พอมันติ๊กอย่างนี้ปุ๊บ เรากดหมายเลขม้วน อ่ะ เราก็ได้มาที่เนี่ย ห้าสิบสาม แล้วกดเข้ามาที่เนี่ย ขีดสามขีด มันก็จะมาเพิ่มให้เราตรงนี้ มาดูวิธีการคูณ มันเหมือนกับว่า เราต้องซื้ออะเนาะ นี่ เห็นไหม เหมือนกับเราซื้อแหละ อืม ดูวิธีรับ อันนี้การถอนของเราทุกคน ยอดของเราตอนนี้มีเท่านี้ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าถอนได้เท่าไหร่ มาดูกันที่ถอน อ่า ปึ๊บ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  มันบอกว่าเราจะต้องถอนขั้นต่ำเท่านี้ หน่วยสิบ ร้อยพัน หมื่นแสน สามแสน อ่า ตอนนี้ซึ่งเราก็ <coughs> เสียงเป็นเหี้ยเลย ตอนนี้เสียงเรายัง นั่นแหละ ยังไม่ได้ยืนยันอีเมล กดยืนยันเลย ตอนนี้ อ่ะ ส่งมาแล้ว กดรอเลย อืม เหมือนว่ามันจะส่งมาแล้วเนาะ confirm อืม เรียบร้อยเนาะ อ่ะ มาดูว่ามันจะ confirm ให้เราเปล่า อ่ะ เรียบร้อย ถอนเงินจะถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินของคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ แต่ถ้านี่หน่อยก็ สิบสอง ชั่วโมง อ่ะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน ถ้าเล่นประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะได้ถอนไหมอ่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์ถัดไป เดี๋ยวมาถอนให้ดูนะทุกคน ตอนนี้ฝาก อืม เหมือนกับว่ามันจะให้สร้างที่อยู่การฝากเนาะ ก็ไม่ต้องฝากดีกว่า ไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะ แต่ถ้าลงทุนก็จะได้เยอะนะทุกคน อ่า ในส่วนของอ้างอิง ก็คือว่าเอาลิงก์นี้ไปเชิญเพื่อนนะทุกคน เชิญเพื่อนให้มาสมัครกับเรา แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เลย ตามที่เขาบอกเลยเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่รู้นะจ๊ะ